สวัสดีครับรถไฟไทยบ่ายๆวันอาทิตย์ อยู่ที่ RB 135บ้านคอยบ้านร้องอำเภองาวลำปาง ครับเมื่อวานนี้ ไปกับลูกพี่ขึ้นดอยฝั่งโน้นนะครับ เสาเบอร์ 1บาร์เมนนะครับ ไปไกล เบอร์17 18 19ไกลๆนะครับ อัปเดต135เสา26ต้น แบบเดี๋ยวเราจะไป156ต่อนะครับ ที่ก็งานเยอะเหมือนกันนะครับเหมือนเดิม อัปเดตเพื่อน ที่ชม สัก5 นาที ร้อนครับบ๊ายบาย ดิน5เสา1 2 3 4 5 9ต้น10ต้นแล้วนะครับ2 เดือนผ่านไปนี่เข้าเดือนที่3นะครับ 22เสาไม่สูงนะครับเสาต่ำประมาณเนี้ยก็เลยไปไหวครับ แต่เสา12 เมตร15 เมตรแถวที่144 136นั้นจะช้า ครับ นี่เข้าไปไหวครับเพราะเสา ต่ำ ได้ละ10 ต้น ครับ เหลืออีก16 ต้น อัปเดตนะครับอัปเดต RB 35นะครับเสา16ต้น ไป พะเยากันต่อ
ซื้อไปฝากเลยคนแก่ไปดู เอาไปนึ่ง ว่ามัน
ไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ
ถ้าอากาศดี ถ้าปลูกตามพื้นที่เนี่ยมันจะซึมซับไปน้ำเนี่ยสะอาด